สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนี้จะเป็นสายหุ้นนะคะ สายหุ้น เป็นเลขเด่นกำลังวันของทางช่องนะคะ เล่นได้ทุกหวยแล้วแต่ทุกคนจะพินิจพิจารณากันดูนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวย จะมีลาวเช้า มีดาวโจนส์ ดาวโจนส์ก็จะออกตี 4 นะคะ เลื่อนเวลาออกแล้วนะคะ หน้าหนาวนะคะสำหรับหุ้นจะเลื่อนเวลาออกเนาะทางโซนยุโรปนะคะ สายหุ้นก็จะรู้กันดีนะคะก็ตี 4นะคะ ช่วงนี้แอดก็ตื่นสายนะคะ <laughs> ตี 4 ตี 4ลุ้นเสร็จกว่าจะทำนู่นทำนี่ตี 5 6 โมงก็หัวกะสิได้นอนค่ะ ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้นดาวนะคะ มันดีทุกคน บางทีก็ไม่ได้ลุ้นหรอกค่ะหลับ <laughs> เอาไปพิจารณากันดูนะคะ คืนนี้เราก็จะไปสอยดาวกันนะคะ ทุกคนคืนนี้เราจะไปสอยดาวกันเนาะ ไปสอยดาวกันค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็หมานก็เฮงก็ปังกันไปเนาะวันศุกร์งวดล่าสุดนะคะสำหรับสายดาวนะคะ ก็หมานก็ปังกันไปตรงๆเน้นๆนะคะ ตรงๆเน้นๆจะปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดถูกใจกดถูกใจให้แอดเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะแอดจะได้ขยันทำคลิป สูตรนี้นะคะใช้เวลามากเลยนะคะ ทุกคนเพราะมันมีหลายหวยนะคะ แล้วมันต้องจับตัวทั้งวันนะคะ จับตัวทั้งวันแต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยเนาะอย่างเช่นที่บอกนะคะนั่นแหละค่ะ มันก็เลยได้ทำใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะกว่าจะออกมาเป็นลายนี้ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าสูตรนี้บางทีแอดก็จะไม่ค่อยได้ทำนะคะ ทุกคนอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ ช่วงไหนที่แอดขยันแอดก็ทำให้ทุกวันนะคะ ช่วงไหนที่แอดขี้เกียจนี่สูตรนี้จะไม่มีเลยค่ะ เพราะว่ามันต้อง แอดต้องดูสถิติด้วยนะคะ ต้องดูสถิติต้องดูหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกคน ถ้าช่วงไหนขยันนี่แนวทางพวกนี้ค่ะจะลงให้นะคะ ถ้าช่วงไหนไม่มีแสดงว่าแอดพวกเจ้าขี้คร้านละค่ะ เป็นโรคกินอิ่มนอนหลับนะคะกำลังวัยตะมุตะมินะคะ จะไม่มีแนวทางนี้ทันทีนะคะ ทุกคนเขียนแนวทางหวยลาวแอดกับปวดหัวละค่ะโหลาวแต่ฮานอยนี่จะมีทุกวันนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องชอบมากนะคะ <laughs> แนวทางฮานอย มีคนเบิงบ่มีก็สร้างหัวสิลงหัวสันติประมาณนี้นะมาดูนะคะลาวเช้าของเรานะคะลาวเช้าของเราหมานเฮงปังกันมากเนาะ901 นะคะ เข้า 06 สันติภาพเข้า 17 ประตูชัย เข้า 18 นะคะ ประชาชนแล้วก็โอ้มาเบิ้ลเลยนะคะ ตารางแตกนะคะ 929 นะคะ 118 นะคะ อันนี้สำหรับลาวเช้าเนาะ เอามาดูเล่นทั้งวันกันบ้างนะคะ เล่นทั้งวันแอดเก็บสถิติคร่าวๆเลยนะคะ รีบลงให้เนาะไม่ได้เก็บทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเก็บจนถึงค่ำถึงมืดนู่นจนถึง เที่ยงคืนนู่นก็คงจะได้หลายกระดานอยู่หลายสิบกระดานอยู่นะคะ แต่ว่าแอดเก็บแค่เฉพาะตอนกลางวันนะคะ ทุกคนเก็บสถิติเฉพาะตอนกลางวันบางทีกลางคืนสูตรนี้เดินดีนะคะ บางทีถ้ากลางวันสูตรนี้ไปไม่ได้นะคะ มันจะเป็นช่วงกลางคืนเนาะ ประมาณ 3 รัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกกลางคืน พวกลาวอะไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละค่ะ ลาวสารพัดสารเพลาวนั่นแหละค่ะ โอ้ย จะแม่นหลายลาวค่ะ บ่จัก VIP บ่จัก VVVIP บ่จัก มันหมดแนวสิตั้งแล้วค่ะ คนตั้งหวยก็ได้ VVVVIP ก็มีค่ะ <laughs> บางทีชื่อหวยมันซ้ำกันนะคะทุกคน เราต้องดู VIP VVIP อะไรประมาณนี้นะคะ เราต้องดูอย่างนี้นะคะทุกคน แต่อยากหัวเนี่ย เอา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เด่นวันนี้ 5 6 7 นะ ปังกันไหมเนาะ 5 6 7 นะคะ น่าจะพอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะ แต่อาจจะแบบว่า โอ้ ไม่ได้ปังเวอร์วังอะไรแบบนั้นนะคะ เราจับเอาค่ะ จะไป 5 6 หรือจะไป 6 7 หรือจะไป 7 หรือจะไป 6 หรือจะไป 5 ไปทั้งวันน่ะ บางท่านก็จับเอานะคะ จับเด่นเอานะคะ ก็ไปตัวเดิมนั่นแหละค่ะ ทั้งวี่ทั้งวันก็วิ่งไปเนาะ สายวิ่งหลายค่ะ สายวิ่งหลาย ช่องแอดเนาะ สายวิ่งสายหุ่นนะคะ แต่วันจันทร์นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ทำงานกันเนาะ ผู้ใดบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดคือแอดนี่ก็ โอ้ย แอดก็ตื่นบ่ทันอีกคือเก่าเด้ แอดก็ตื่นสาย เอ้า บ่ว่ากันค่ะ บ่ว่ากัน แล้วแต่ความถนัดไผมัน บ่ให้ไผบ่มีเวียกมีงานคือแอดนี่ก็เฝ้าจอโลดค่ะ <laughs> เอ้า เด่นนะคะ ลาวเช้าวันที่ 12 นะคะ 789 นะคะ 71 72 73 81 82 83 91 92 93 กลับหัว 69 เอานะคะ ที่แอดติ๊กให้คือตัวเน้นนะคะ อันนี้คือตัวเน้นของช่องแอดนะคะ ในตารางนะคะมี 796 นะคะ 796 2813 นะคะ 789 783 729 723 นะคะ 189 183 129 123 อันนี้เป็นสีลาวเช้านะคะ สีลาวเช้าให้ทุกท่านเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อ อันนี้เป็นสีลาวเช้าค่ะ ชอบจัดขัดผ่านเลย สีลาวเช้ามีอะไรบ้าง มีประตูชัย มีสันติภาพ มีลาวเอ็กซ์ มีประชาชนนะคะ แต่ส่วนมากจะทันลาวเอ็กซ์กันหรือเปล่านะคะ ลาวเอ็กซ์มัน 8 โมงนะคะ มันเซาออกแบบอันนี้แล้วบ่ค่ะ มันเลิกออกเกินเวลาแล้วบ่ บางทีมันน่ารำคาญนะคะทุกคน ลาวเอ็กซ์กับนอยอาเซียนนั่น แอดรำคาญ รำคาญ เกินเวลาดีๆ ดีๆ ละเกิน ไม่ใช่เกินแบบเบาๆ นะคะ เกิน โอ้โห กว่าสิออก แอดรำคาญ แอดบ่ค่อยไปค่ะ แอดบ่แม่นคนใจสิใจเย็นมาถ่าปานนั้น อันไหนที่มีปัญหาบ่อยๆ แอดจะไม่ค่อยไปนะคะ แล้วก็เลขปิดแม่นๆ นะคะ เลขปิดแม่นๆ นี่จะไม่ไปเลยนะคะทุกคน เมื่อก่อนนี่ชอบดาววีมากนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ไปดาววีเลยค่ะ ปิดแม่นโพด ข้อยบ่ถืกติ อ้าว หุ้นดาวคืนนี้นะคะ คืนนี้แอดจะพาไปสอยดาวกันนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ 567 ค่ะ 58 57 56 นะคะ 68 67 66 78 79 แล้วก็ 77 นะคะ อันนี้คือตัวที่แอดติ๊กไว้นะคะ จับเบิ้ลได้ 2 คู่นะคะ 6677 นะคะ แอดก็กลับหัวให้ด้วย ใครชอบที่ตัวที่แอดกลับหัวก็จัด ใครไม่ชอบก็เอาตามสูตรได้เลยนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับเบิ้ลได้นะคะ ในตารางมี 567 นะคะ เอา 890 เพิ่นว่า เก้าก็มีอีกตัวว่าซั่น เอาลบอันนี้ออกก็บ่เป็นหยังดอก เอาซ่างมัน ปกติจะให้วินอันนี้นะคะ เอาหน่อยๆ ตัวนี้ล่ะค่ะ เอฟซีว่าสิได้วินหน่อยๆ เอาลองเบิ่งค่ะ 5679 นะคะ 567980 ค่ะ 567980 โอ้ เลขสวยงามพระราม 8 เอานี่เด้ แอดฝันเนาะ ผู้ชายตาย 50 เอาคือบ่มีศูนย์นะ 567 นี่ละ 56 556 มาอีกเนาะทุกคนเนาะ เอาลองดูค่ะ อันนี้เป็นดาวคืนนี้นะคะ คืนนี้คือคืนวันจันทร์นี่นะคะ จะออกนะคะ ดาวออก 04.055 น. ดาวออกเวลานะคะ ออกเวลา 04 เนาะ 04.05 น. นะคะ นี่ ตี 4 ค่ะ ตี 4 นะคะ บ่ได้หลับได้นอนค่ะ ลุ้นดาวปกค่ะ เอาไมค์ดับอยู่บ่เนาะ เอานี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเด่นนะคะ 4 5 6 4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 นะคะ 6 1 6 2 6 3 4 6 9 2 นะคะ 5 1 3 นะคะ 4 5 6 4 5 3 4 2 6 4 2 3 นะคะ 1 5 6 1 5 3 1 2 6 1 2 3 นะคะ เลขชุดนะคะ 4 1 4 2 4 3 4 4 5 1 5 2 5 3 5 4 เนาะ 6 1 6 2 6 3 6 4 7 1 7 2 7 3 7 4 นะคะ อันนี้เป็นเลขชุดนะคะ ในตารางก็ 4 5 6 9 2 5 1 3 แอดอ่านอีหยังไปว่าหันลืม 4 5 6 4 5 3 4 2 6 4 2 3 นะคะ 1 5 6 1 5 3 1 2 6 1 2 3 เอาไปพินิจพิจารณากันดู อันนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวัน จัดค่ะ ใครชอบจัด ขัดผ่านเลยนะคะ ทุกแนวทางเน้นและย้ำเด้อ มีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลย ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ